คลิปนี้จัดทำโดย คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukgaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คแล้วก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาวุธ Memory of Dust นะครับ หรือความทรงจำแห่งฝุ่น หรือที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาปือดือดือช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่โดนคนเมินแล้วก็มองแล้วก็ด่ากันยับแม่ยับมากชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันเนาะมันก็จะรวมไปถึงอาวุธที่เป็นซีรีส์ดินทุกชิ้นมันจะเป็นสภาพแบบนี้นะฮะก็ ถือว่าอธิบายที่ชิ้นนี้แล้วก็จะพาดพิงไปถึงชิ้นอื่นด้วยก็เลยแล้วกันนะครับเผื่อใครได้มาจะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองเกลือหนักมากมายก่ายกองขนาดนั้นนะฮะ อย่างแรกที่คุณต้องรู้เลยก็คืออาวุธ Memory of Dust หรือซีรีส์ดินทั้งหมดเนี่ยจะมี perk ของอาวุธที่เหมือนกันเลยครับ คือจะให้ Shield Strength 20%คือคนที่ถืออยู่นะโล่มันจะหนาขึ้น 20%ครับ และเราจะได้ tax เปอร์เซ็นต์มา 4% ต่ออะไรก็ได้ที่เรากระทำและโดน monster นะครับผมเราจะได้ stack มา1 stack ครับผมโดย stack นี้เนี่ยจะสะสมได้สูงสุดที่5 stack ครับ ถ้าคุณอยู่ในโล่ผลของ stack จะคูณ 2 หมายความว่าจำนวน maximum stack ก็คือ 5 เท่าเดิม แต่ผลที่ได้มันจะเหมือนกับเป็น 10 stack นั่นเอง เช่น ในกรณีอย่างเงี้ย ถ้าผมไม่มีโล่ผมได้ attack เปอร์เซ็นต์มา 20%ซึ่งไม่ได้ดูดีเลยครับ แต่ว่าโล่หนาขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าผมมีโล่เมื่อไหร่ปุ๊บ ผมจะมี attack เปอร์เซ็นต์เป็น 40%ทันที ซึ่งมันเกือบเท่ากับ substat ของเราแล้วนะครับ เกมนี้อย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่เกม critical damage impact เนาะมันเกม balance impact นะ ฉะนั้นหมายความว่าคุณต้องมีทั้ง attack crit rate crit damage และตัวไหนที่ต้องใช้ความชำนาญธาตุหรือ elemental mastery เนี่ยคุณก็จำเป็นต้องมีด้วย ฉะนั้นอาวุธที่นี้ถือเป็นอาวุธที่เติม attack เปอร์เซ็นต์ได้บ้าบอคอแตกมากครับ เมื่อคุณมีโล่ แล้วคุณอัพอาวุธเต็มแล้วเนี่ย stack เต็มคุณจะได้ attack เปอร์เซ็นต์รวมจากอาวุธอย่างเดียวเนี่ย 89.6%นะครับ ซึ่งมันสูงมาก ทีนี้มันก็จะมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดใส่ Lost มันจะแรงกว่าไหมคำตอบคือ โดยมากต้องใช้คำว่าโดยมากนะครับ มันขึ้นอยู่กับ Balance Artifacts ด้วยนะครับ โดยมากใส่ Lost จะเบากว่าครับ แต่ไม่มากครับ แต่ความสะดวกสบายในการเล่นจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ อย่างแรกเลยคือพอคุณใช้ Dust โล่คุณจะหนาครับ อย่างที่ 2 คือ stack ของ Dust เนี่ยมันไม่หายไปซีรีส์ดินทุกชิ้นนะครับ เมื่อคุณสลับตัวมันไม่หายครับ แต่ Lost Prayer เนี่ยเมื่อคุณสลับตัวมันหายไปเลยครับ คุณต้องเริ่มเก็บ stack ใหม่ฮะ ซึ่งตัวละครประเภท Catalyst ทั้งหลายแหล่เนี่ยส่วนใหญ่จะ take field ไม่นานครับ หรือต่อให้เป็นตัวละครอย่างประเภทคลีหยานเฟยมาตี Vaporize เนี่ย สุดท้ายคุณจะติดปัญหาเรื่องที่ว่าดาบน้ำชิงชิวมันหมดฮะ แล้วคุณก็ต้องสลับตัวอยู่ดี ฉะนั้นสุดท้ายพอหา damage รวมมาแล้วเนี่ยมันจะใกล้ๆกันครับ แต่ข้อเสียคือถ้าคุณจะกด ulti เพื่อ burst Dust มันจะแรงมาแต่ต้นเลยครับ เพราะว่า stack คุณไม่ได้หายไง แต่ถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปเป็นพวกอาวุธอย่าง Lost เนี่ย stack คุณมันหายไปแล้วครับ แต่ไม่ใช่ว่า Lost ไม่ดีนะครับ ข้อดีแบบดีเหี้ยๆเลยของ Lost นะ คือตัวอาวุธมันให้ substat เป็น critical rate ครับ อ่ะผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ ด้วยความที่มันให้ substat เป็น critical rate เนี่ย มันทำให้คุณเล่นง่ายครับ เพราะว่าคุณ balance artifacts ง่ายขึ้น ถึงแม้ว่า damage มันจะสู้กับ Memory of Dust ไม่ได้ แต่เรื่องการจะไปถึงจุดที่เล่นได้ดีเนี่ย เรียกว่าง่ายกว่า Memory Dust แบบคนละเรื่องเลยครับ ไอ้ Dust เนี่ยนะ มันแทบไม่แตกต่างกับ Skyward Atlas เลยครับ เรื่องการ balance artifact กันนะ คือสุดท้ายคือคุณต้องทำ crit rate crit damage สูงอะซึ่งแม่งยาก สูงคือ 70 140อะโดยที่คุณไม่มีอาวุธมาช่วยในส่วนเนี้ย <laughs> มันยากมากครับ มันยากมาก แต่ถ้าถามว่าถ้าทำได้อันไหนไปไกลกว่าละทั้ง Dust ทั้ง Skyward Atlas ไปไกลกว่าครับ แต่ Dust ถ้าคุณไม่มีโล่ มันจะเบากว่า Lost แน่นอน 100%นะครับ ก็เอาเป็นว่าอาวุธมันไม่ได้กาก แต่ถ้าเทียบกับอาวุธ 5 ดาว เอ้ย อาวุธ 4 ดาวทั้งหมดไม่ว่าจะอะไรก็ตามยังไงมันก็ดีกว่าหมดนั่นแหละครับ อย่าไปด้อยค่ามัน ยังไงมันก็ดีกว่าอาวุธ 4 ดาว แต่เรื่องการ balance artifact ก็ด้อยค่ามันได้ครับ เพราะ balance เหนื่อยจริงๆ เดี๋ยวผมมาเทียบ damage ให้ดูนะครับ ระหว่าง Dust กับ Lost นะครับผม โดยผมจะมีการเปลี่ยน Artifact 2 ชิ้นนะครับ คือส่วนหัวที่เป็น Crit Rate กับ Crit Damage นะครับผม ซึ่งมันดีทั้งคู่นะครับ ไอตัว Crit Damage นี่มูลค่า Sub Stat นี่ก็ OP มากนะครับ อันเนี้ยมีมูลค่าเท่ากับ 4 นี่อีก3 12 นะครับ ส่วนนี้เนี่ยมูลค่าเนี่ยจะมีอยู่น้อยกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ มันจะมีแต่ crit damage อย่างเดียวเลยนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรมีประโยชน์เลย ฉะนั้นมูลค่า substat อันเนี้ยมันจะน้อยกว่าครับผม มันก็จะมีอยู่ประมาณ 5 นั่นแหละครับ แต่มันเป็น tier ต่ำเนาะแต่ภาพไปเทียนี้คือ อันนี้ก็ 3 แล้ว อันนี้ก็ 5 แล้วนะครับ แต่ว่าอะไรที่มันส่งผลกับ damage มีเท่ากันนะครับ คือ 5 ทั้งคู่นะครับ อันนี้ crit damage ส่วนอันนี้ attack เปอร์เซ็นต์นะ ฉะนั้นหมวก 2 ใบนี้ถือว่ามีคุณภาพที่เทียบเคียงกันแบบ 100% ในเรื่องของ Final Damage คือ Damage สุดท้ายคือ Damage ติด crit ที่ผมมาโชว์กันละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นรูปแรกก่อนเลยครับ อันเนี้ยจะเป็นรูปของตัว Memory of Dust ที่ stack เต็มนะครับผม ต่อไปอันนี้ผมจะขึ้นเป็นคลิปและคือของ Lost Player นะครับ คุณจะเห็นว่า Damage มันจะค่อยๆไต่แรงขึ้นมา ที่คุณเห็นผมกด ulti ก่อนไม่ใช่อะไรนะ ผมต้องเอา ulti ออกเพื่อไม่ให้ผมมี Energy นะครับ ไม่งั้นผมจะได้ buff attack เปอร์เซ็นต์จาก Abyss เนาะเพราะผมใช้ test ใน Abyss นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยกด ulti ก่อนนะครับผม คุณก็จะเห็นว่าพอมันดันไปแล้วเนี่ย มันก็ยังทำ damage ได้น้อยกว่าตัว Memory of Dust อยู่ดีนะครับก็คงจะตอบโจทย์ทุกคนชัดเจนนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วยังไง Memory of Dust มันก็จะแรงกว่าตัว Lost Prayer นะครับ ยิ่งอย่าลืมนะ ถ้าเกิดคุณสลับตัวไปคุณสลับกลับมา Lost คุณต้องเก็บ stack ใหม่ แต่ Dust คุณไม่ต้องเก็บ stack ใหม่ สมมติคุณเล่นหนิงกงคุณเก็บ stack เต็มแล้วคุณสลับมากด ulti เมื่อไหร่ก็ได้ครับก็ stack มันเต็มแล้วมันไม่ได้หายไปไหนครับจนกว่าจะหมดระยะเวลาของมันซึ่งก็คือ 8 วินาทีนะครับถ้าคุณ rotation ไม่เกิน 2 ตัวคุณกดอีก 2 ตัวแล้วก็กลับมาเป็นตัวหลักคุณนะยังไงมันก็ไม่เกิน 8 วิหรอกนะครับซึ่งมันใช้งานง่ายกว่าเล่นง่ายกว่านะครับผมฉะนั้นก็นะเถอะและอย่าลืมนะครับตัวละครทุกตัวที่เป็นตัวละครประเภทที่เป็นตัว catalyst เนาะหรือถือคัมภีร์เวทเนี่ยไม่มีปัญหาเดียวกันหมดนะฮะวิ่งช้าเป็นตัวละครผู้หญิงบ้างขาสั้นบ้าง Lost เนี่ยมันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ใช่ครับแต่ Dust เนี่ยมันทำให้คุณน่ะไม่ต้องเคลื่อนที่คุณยืนอัดหน้ามอนได้เพราะ1คือคุณใส่โล่มาแล้วและ2คือโล่คุณหนาขึ้นอีก 20% นะครับผมฉะนั้นผมก็จะเชียร์ว่าถ้ามี Lost ไปปั้น Lost แต่ถ้าคุณมี Dust อยู่คุณได้ Dust มาคุณอยากไปให้ไกลกว่า Lost ครับปั้น Dust ได้เลยมันไปไกลกว่า Lost แน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันในคลิปนี้แล้วก็คือโล่มีอะไรบ้างที่นับเป็นโล่นะครับหลักๆเนี่ยก็จะมาจาก skill ที่เป็นการสร้างโล่ครับก็ไม่ว่าจะเป็น skill E Diona นะครับจงลี่ที่ E หรือ Q โดยมี Constellation แล้วสร้างโล่มาเหมือนกันนะครับพวกชิงชิวเนี่ยไม่นับเป็นโล่นะครับแต่พวก Constellation 4 ของหยานเฟยที่สร้างโล่อันนี้โล่แน่นอนอยู่แล้วซินเหยียนโล่บางๆแต่ใช่ครับมันคือโล่โนเอลก็เป็นโล่นะครับ แล้วก็ไปโต ulti ก็เป็นโล่เหมือนกันนะครับ ในกรณีเคสที่คุณมี Constellation เหมือนกันนะครับผม และสุดท้ายที่คุณมองข้ามครับ Crystallize ครับ Crystallize ก็เป็นโล่เหมือนกันครับผม โดยที่มันจะมีความหนาตามเลเวลของคุณผสมกับ Elemental Mastery เนาะซึ่งหนิงกวงคุณไม่จำเป็นต้องมีตัวละครมาทำโล่ให้ก็ได้ครับ คุณแค่แปะตัวละครที่มันเป็น sub DPS ที่แปะสถานะธาตุใส่ monster ครับ คุณตีเป็นดินอยู่แล้วครับ มันจะทำ Crystallize ตกมาที่พื้นทุกครั้งที่คุณตีใส่ monster แล้วมันติด Crystallize นั่นแหละ คุณก็เดินเก็บเอาเลยครับ เกลื่อนกลาดเต็มพื้นอ่ะผมขึ้นรูปไปดูแล้วกัน คุณจะเห็นเลยแบบเกลื่อนกลาดเต็มพื้นนะครับ คุณอยากเก็บโล่ใช้เมื่อไหร่คุณเก็บ นะครับ ถ้าคุณจะบอกว่า เอ้ยพี่แต่เดี๋ยวโล่มันก็แตกมารับ damage ไม่ได้ ก็มันมีเต็มพื้นเลย ก็แค่ make sure ว่าก่อนคุณจะกด ulti คุณก็ไปเก็บโล่มาใหม่ๆอันนึงอะแค่นั้นแหละ แค่นี้ยังไง ulti คุณก็ได้ผลจาก perk ของอาวุธแบบเต็มๆ100%แน่นอนครับ ก่อนกด A ก่อนกด Q แค่แวะไปเก็บโล่แค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรหรอก และอย่าลืมนะ มันทำให้คุณเล่นง่ายขึ้น คือโล่เนี่ยมันเพิ่ม interruption resistance ก็คือการถูกขัดจังหวะเนี่ย เราจะโดนถูกขัดจังหวะได้ยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มันทำให้เราโดน damage เบาลงด้วย ต่อให้ damage นั้นจะทะลุโล่ แต่มันก็โดนตัด damage ทิ้งไปแล้วเป็นพันนะครับ เลเวล 90 ไม่มี Elemental Mastery เนี่ย เลือดของโล่ถึงพันนะครับ และบวกตรงนี้เข้าไปอีกเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น เชื่อผมเหอะ <laughs> คุณไม่จำเป็นเว้ยว่าคุณจะต้องมีตัวไปใส่โล่ก็ได้ ถ้าใช้กับหนิงกวงอะนะ คุณใส่ตัวอื่นไปเลยที่มันแปะสถานะธาตุได้อะฟิชชิงชิวโอ้โหดีๆทั้งนั้นใส่เลยครับ ใส่เลยครับฟิชก็ได้ครับบางคนเอาชิงชิวไปเล่นตี้ไฟเนี่ยใส่ฟิชไปตัวนึงจบครับไฟฟ้าเนี่ยเดินเต็มฟลอร์เลย ชอบชิ้นไหนเก็บชิ้นนั้น easy game easy life มากครับ ฉะนั้นก็ฝากให้เข้าใจกันไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับว่า Dust มันไม่กากและอาวุธดินชิ้นอื่นๆ ก็ไม่ได้กากครับ ถ้าคุณเล่นคุณ balance artifact ถูกต้องคุณเข้าใจว่าเล่นกับมันยังไง อาวุธพวกนี้ไม่ได้กากเลยครับ และมันดีกว่าอาวุธ4ดาวทุกชิ้น แต่ถ้าถามว่ามันเป็นอาวุธที่ดีที่สุดไหมผมตอบเลยครับ มันจะไม่มีวันเป็นอาวุธ 5 ดาวที่ดีที่สุด นะครับ มันจะเป็นอาวุธ 5 ดาวที่กลางกลางค่อนไปทางดีถ้ามีโล่ครับเนาะแต่มันดีกว่า4ดาวแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงแต่ข้อเสียของซีรีส์นี้ทุกๆชิ้นคือ คุณจะต้องไปวุ่นวายกับ crit rate crit damage อย่างแน่นอนครับ แต่ไม่ใช่ไรครับ ยังไงเกมนี้คุณไม่ควรมี crit rate เกิน 70 crit damage เกิน 140ไปแล้วแหละ ถ้าเกินนี้ไปส่วนใหญ่คุณจะติดปัญหาเรื่อง attack ต่ำเกินไปนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับ เกมนี้ไม่จำเป็นต้องมี crit damage 200 ครับ ผมตอนที่เปิดซูหมอดูเนี่ยไล่คนไปถอดหัว crit damage เปลี่ยนเป็น attack เปอร์เซ็นต์เพื่อให้ damage แรงขึ้นมาเยอะแล้วครับ และทุกคนก็กลับมาบอกผมว่ามันแรงขึ้นจริง ๆ นะครับผม ถ้าไม่เชื่อคุณที่ใส่หมวก crit damage อยู่แล้ว crit damage คุณ 200 อย่างเงี้ยแล้ว attack คุณแค่ 2,000 อย่างเงี้ยคุณลองเปลี่ยนหมวกเป็น ATK ดูดิแล้วคุณกลับมาบอกผมใหม่ว่าสรุปหมวก ATK มันแรงกว่าหมวก crit damage ไหมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคนบ๊ายบายครับ